สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยทุกคนรู้หรือเปล่าว่าปืนที่เป็น meta สำหรับปัจจุบันนี้เนี่ยคือปืนอะไรสำหรับผมเนี่ยนะครับผมยกให้เป็น CI 19 เลย มันเป็นปืนที่รัวมากๆนะครับ แล้วก็ยิงได้แรงด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมจะลองมาแต่งแบบหนึ่งนะครับ ผมไม่เคยแต่งมาเลยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากนะครับทุกคนเนี่ยเลื่อนลงไปนะกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไปดูกันนะว่าปืนที่ผมจะแต่งเนี่ยมันจะแต่งได้หน้าตาเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยก็แต่งมาตามสไตล์ของตัวเอง ผมก็เลยจะมาแต่งในสไตล์ของผมบ้างนะครับคือผมชอบแบบไหนผมก็จะแต่งแบบนั้นออกมานะครับ เพราะฉะนั้นไปรับชมกันนะครับทุกคน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะ นั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับ ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว มีแอดมินพร้อมบริการ ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึงตี 2นะครับ ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคน บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สามารถตรวจสอบได้ อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Gogo Muffin หรือว่าจะเป็น RON Classic เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้านะครับ เติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคน ใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ Line @TopUpGamer นะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคน หรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มาเรามาเริ่มแต่งกันเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะใส่ muzzle ตรงนี้เนี่ยเน้นหนักไปในด้าน control ผมอยากเล่นเก็บเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวนี้ครับที่มันไม่ลดอะไรเลยนะ แต่ว่าจะได้เก็บเสียงเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของ barrel เนี่ยผมจะเลือกเป็นตัวที่เพิ่มในส่วนของ control เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่ามันจะยิงง่ายขึ้นเยอะเลย ก็จะใส่เป็นแบบนี้นะครับเป็นสั้นหน่อยอันนี้เอาเป็นตัวนี้โอเค แล้วก็ในส่วนของ grip จับนะครับ ผมก็จะเพิ่มในส่วนของ control เป็นหลักเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเป็นอันนี้บวก 10 แต่ว่าเป็นลดในส่วนของ handling เราไม่เอา อันนี้ก็ดีนะเนี่ย vertical control เอาดีละกันนะครับ นี่มันได้ในส่วนของ control เยอะเนี่ยนะ แล้วเราก็เอาการยิงรัวนะครับ 700 กว่าเลยนะ แล้วก็ไปเพิ่ม เราจะไปเพิ่มในส่วนของ control ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาใส่อันนี้ แล้วก็ข้างบนเป็นเลเซอร์ละกัน ครบ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็น scope นะครับ scope เนี่ยผมจะใช้เป็น scope เน้นเป็นคูณ 6 ไหนเอ่ย คูณ 6 แล้วก็ scope เอียง นี่ปึ๊บ แล้วก็ท้ายนะครับ เราจะไปเน้นหนักในส่วนของ handling กับ control นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ grip เนี่ย ผมจะใช้เป็นตัว New Type Vanguard นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ Magazine เราใส่แม็กใหญ่ไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจ โอเค ก็แต่งมาประมาณนี้นะครับ ดูแล้วมันก็ดูเลอะเทอะเทอะยังไงไม่รู้นะ ใหญ่โตมโหฬารอ่ะ ทีนี้เข้ามาดู calibrate กันหน่อยแล้วกันนะครับ calibrate เนี่ยสำหรับปืนกระบอกนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็น Flying Stability นะครับ แล้วก็ ไปเพิ่มในส่วนของADS Speed นะครับ ต่อมาเป็น Foregrip นะทุกคน Foregrip นะครับ ผมก็จะเลือกมาในส่วนของ ADS Movement นะครับ แล้วก็เลือก Extra Control เป็นหลักนะครับ ก็ Rear Grip ตัวนี้ Extra Control แล้วก็ในส่วนของ Hip Fire เนี่ยเราได้ใช้อยู่แล้ว บางจังหวะเนี่ยคือแบบเราเล็งไม่ทัน ขึ้น scope ไม่ทันเนี่ยครับ เราใช้ยิงแบบ Hip Fire ไปเลย แล้วก็ในส่วนของ Stock Weight Limit เนี่ยเลื่อนไปทางขวาสุดเลยนะครับ Extra Control แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราจะเลือกเป็น Firing Stability นะครับ ในส่วนของ Placement โอเค ปืนกระบอกนี้เนี่ยก็ได้แต่งมาประมาณนี้แหละ เราไปลองกันในสนามทดลองกันหน่อยละกันนะว่ามันจะโอเคไหม โอ้ ไม่ work กว่าทุกคน มันส่ายเป็นงูเลย เกินไป เกินไปพ่อหนุ่ม ส่ายเกินไปครับ ผมว่ามันไม่ work ไป เพราะฉะนั้นเราลอง scope มันก็ยังส่ายอยู่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปปรับจูนกันอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วครับ งั้นผมขอเปลี่ยน scope ตรงนี้เป็น scope ที่เป็น scope เล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา scope เอียงออก เราออกไปเลย โอเค เราจะเล่นแค่ scope นี้ scope เดียว ตอนนี้เนี่ย control เราเนี่ยน้อยมากนะครับ 51 เอง เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาปรับแก้ในส่วนของ ปากกระบอกปืนเหรอ อาจจะต้องมาใส่พวกนี้แทนนะครับ เพื่อเพิ่มความนิ่ง ขึ้นไปอีก ให้มัน control ได้ง่ายขึ้นหน่อย แล้วก็ในส่วนของ grip เนี่ย อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเพิ่มนะครับ เดี๋ยวนะ ไม่เอาเท่านี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ลองดูอันนี้ ผมว่าประมาณนี้น่าจะ work แล้ว ขอดูแม็กหน่อย เราออกกลับใส่ handling โอ้โหโอเค งั้นเราเล่นแม็กเล็ก เราจะเล่นแม็กเล็กนะครับ ลองดู ไป test เริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น แต่ว่าผมขอปรับจูนตรงนี้นิดนึง อันนี้เนี่ย เราเปลี่ยนมาเป็นตัวที่เพิ่มในส่วนของ handling ขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของ scope part ข้าง ขอเปลี่ยนเป็นนี้ ไม่ใช่อะไร มันบังกล้องนะครับ มันบัง scope ข้างบนเราจะเอามาเป็น เพิ่มในส่วนของอันนี้ โอเค ลองดู มา นานต้องอย่างนั้น แต่ผมว่ามันไอ้นี่ไปเนี่ยมันเตี้ยไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเราใส่ตัวยกขึ้นมา1ตัว แล้วก็สโคปนี้ โอเค ลอง ดูดีขึ้นนะ แต่ว่าแป๊บนึงนะผมขอดู detail แบบ รู้สึกได้ว่าปืนมันค่อนข้างจะส่ายไปทางขวา นั่นไง ส่ายมาทางนี้เหรอ ส่ายมาทางนี้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับนะครับ ในส่วนของ grip แป๊บนึงนะ อาจจะต้องเปลี่ยน ตัว grip จับ ให้มันสามารถ horizontal อ่ะ โอเค เราอาจจะต้องใช้เป็น grip นี้ แป๊บนึงดู detail สักครู่ ดีขึ้นไหม รู้สึกจะ ก็ดีกว่าเมื่อกี้นะ โอเค แป๊บนึงผมขออีกนิดนึง แม็ก hunting ถ้าเมื่อกี้เราใช้นี้ใช่ไหม ถ้า detail มันเป็นแบบไหน คุมง่ายขึ้นแต่มันเฉียงไปทางขวาเยอะ ในเมตรที่ 4 5 6 โอเค งั้นเราต้องปรับในส่วนของ grip ตรงนี้ อาจจะต้องใช้เป็น grip เอียงแล้วทุกคน detail โอเค คุมได้ถี่ขึ้นแต่ว่ามันก็ยังเบี้ยงขวาอยู่ว่ะ Horizon เหรอ Effect Lens เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ถ้าเราก็ยัง โอเค เริ่มคุมง่ายขึ้นแต่ก็ยังไปทางขวาอยู่ ถ้าอย่างนั้น หรือปืนมันไปทางนี้วะ เดี๋ยวนะ เราต้องปรับแก้จนกว่ามันจะสมบูรณ์แบบนะครับ ขอไล่ดูสักครู่นะ หรือว่าตรงนี้ ไม่มีแล้ว ผมว่าปืนมันน่าจะเป็นไปอย่างนี้แหละ มันน่าจะสามารถให้นิ่งได้กว่านี้อีกนะ โอเค ผมคิดว่าได้ แป๊บนึงนะ ผมขอลองครั้งสุดท้ายก่อนไปเล่นจริง อาจจะต้องลากปุ่มปืนตรงนี้หน่อย น่าจะได้ น่าจะได้ โอเค ดูดีขึ้น แป๊บหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะเล่นเก็บเสียงจริงๆ อาจจะต้อง แลนไฮ ผมขอลอง Control โอเค น่าจะได้อยู่ประมาณนี้ เทสอีกที ได้ มา ไปลองกันในเกมครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าได้หรือไม่ได้อะโอ้โห นิดเดียว เสียงวิ่งเยอะมาก เฮ้ย โอ้โห กระสุนหมด กระสุนผมหมด โอ้โห <laughs> ตลกไอ้คนไม่แกะ วิ่งออกมาแล้วก็ดูแล้วก็วิ่งกลับไป <laughs> คืออะไรครับเนี่ย เอานะ ไป ละ ไปอะ เฮ้ย โอ้โหได้หน่อยเดียว สุดแล้วเพื่อนผมทำได้เท่านี้ ชนะเว้ย เย้โหโคตรมันทุกคนนะครับปืนนี้มันจริงๆลองไปเล่นกันดูนะครับใครมีแต่งแบบอื่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ยฝากลงไปกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจะเป็นปืนอะไรนะก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะทุกคน